ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ จะมีการแจกเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อครัวเรือน ใครได้บ้าง มาดูข้อเท็จจริงก่อนนะครับ มีคุณผู้ชมหลายคนถามกันมาใน ไลน์ นะครับ ใน ไลน์ นี้ แล้วก็ในช่องสตางค์มีเดีย ทีมงานหลังบ้านเนี่ยรวมคำถามมาหลายคนมาก แต่คำถามเดียวกันว่าจริงไหม สตังไปตามข่าวมาแล้วนะครับ เป็นคลิป YouTube ช่องนี้นะครับ ปรากฏว่าเป็นข่าวปลอมไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ ไม่มีการแจกเงินเยียวยาครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่อย่างใด ใครที่ดูคลิปช่องนี้อย่าเชื่อและอย่าแชร์ต่อเป็นข่าวปลอมนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดไปดู TikTok Facebook YouTube ว่าจะมีการแจกเงินอะไรแล้วไม่ชัวร์ คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ เดี๋ยวทีมงานสตางค์มีเดียจะไปสแกนให้ ข่าวไหนจริงจะบอกว่าจริง ข่าวไหนปลอมจะบอกว่าปลอม ดูช่องสตางค์มีเดียไม่โดนหลอกแน่นอน สตางค์จะส่งข่าวจริงให้คุณถึงหน้าจอ YouTube แค่คุณกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย และจะได้ดูข่าวจริงครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ